มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ประมวลภาพบรรยากาศแห่งชัยชนะสาวไทย ปราบตุรกีประเดิมศึกชิงแชมป์โลก 25 กันยายน 2565 ควันหลง หลังจากที่วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยสามารถเอาชนะทีมชาติตุรกีไป ด้วยสกอร์ 3-2 เซต 17-25 31-29 22-25 25-19 และ 15-13 ประเดิมศึกชิงแชมป์โลก 2022 ได้อย่างสวยงามค่ะ โดยมีการประมวลภาพบรรยากาศแห่งชัยชนะของทัพลูกยางสาวทีมชาติไทยอันดับที่ 14 ของโลก ชนะคู่ปรับเก่าอย่างทีมชาติตุรกีอันดับที่ 5 ของโลกไป 3-2 เซตนะคะ ด้วยสกอร์ 17-25 31-29 22-25 และ 25-19 และ 15-13 ประเดิมคว้าชัยชนะในศึกวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกรายการ FIVB Volleyball Women's World Championship 2022 กลุ่ม B นัดแรกที่เมืองอาเนม ประเทศเนเธอร์แลนด์เมื่อวันที่ 24 กันยายนที่ผ่านมาค่ะ ประมวลภาพบรรยากาศแห่งชัยชนะนะคะ สาวไทยปราบตุรกี ประเดิมศึกชิงแชมป์โลก ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ